จ้ะพี่น้องวันนี้ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วยายลินก็ได้หยังมาตีไปร้านนั่นเอเชียก็ได้บักฮุ่งกินบักฮุ่งอันนี้มันบ่แพงจ้านี่ได้บักถั่วฝักยาวบักเขือผักชีหอมผักชีลาวผักสะระแหน่อันนี้นั่นซื้อแบบคนประหยัดเลยจ้าถุงละถุงละปอนด์อันของเขาโละแม่พี่น้องถ้าใครอยากประหยัดกันนี่เขาก็ซื้อมาแล้วเขาก็กินเลยก็ทุนเงินไปเยอะนะพี่น้องถุงละปอถุงละปอนด์จ้ะยายลินเดี๋ยวมาสองสองถุงเดี๋ยวมาซุปแต่ว่าอันซื้อสดๆก็ซื้อมาอยู่จ้ะตั้งหากนี่ลูกสดๆก็ซื้อมาพริกยงพริกหยวกจ้าผักทุกอย่างซื้อมาล้างดีๆก่อนเก็บเข้าช่องเย็นเนาะจ้ะก่อนเขาเก็บเขาอันตู้เย็นแม่ล่ะพี่น้องบ่แม่นช่องแข็งเด้อล้างดีๆเพื่อสุขภาพเนาะได้เห็ดตังโลมมานำพี่น้องเห็ดตังโลมมือเห็ดนางฟ้าล่ะสิมาซุปใส่บักเขือนั่นล่ะก็ได้บักม่วงบักม่วงกระตกสองหน่วยนี่ก็หกสิบบาทจ้ะสองหน่วยบักม่วงซุมนี่บ่แพงแต่ว่าที่มันเป็นกล่องเป็นกล่องนั่นแพงจ้ะอันนี้แหละคลิปวันนี้พาพี่น้องไปเบิ่งร้านผักร้านผลไม้เนาะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องขอบคุณจ้า